อ้วน
กินแมลง กินแมลง
กินอะไร
แมลงไป
กินปะ
หิว
เอาไหน เอานี้ เอานี้ด้วย เอาเข้าได้ไหมเอาเข้าได้ปะเอาเข้าไปเอาดีๆเออ ไงปะเอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา ทีละอันเออ โอ้โห โอ้โห แสบแสบ ไอ้อ้วน อ้วนกินแต่เช้าคุณโยมนะ ยายศรีก็มาให้กินตั้งแต่เช้าเลย สีกำลังสังกะลี นะเฮ้ยเดี๋ยวจับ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 เลยอ้วนกู เมื่อวานยิ้มให้ใครอ้า <laughs> วันนี้ยิ้มอีกแล้ว <laughs> พูดไม่ได้เลยโอ้โหวันนี้พบสุขไม่ได้มาด้วยลูก โอ้โห โอ้ยอ้วนกู
ชอบกินละกำเดียวละกำ
แซ่บแซ่บแซ่บยามเช้าเช้า แซ่บ อ้วนของเรา อร่อยไหม อร่อยไหมลูกโอ้ยยัดเลย แซ่บว่ะ อันนี้จับไว้นะโยมนะเนี่ยขอได้ไหมเนี่ยขอได้ไหม ขอได้ไหมเนี่ย อะไม่ให้ <laughs> กินไหม
เบื่อแมลงแล้วมั้ง
ยังแสดงว่ายังไม่หิว
<laughs>
เออ นะ ชอบอันนี้มากกว่า มังคุด มังคุดแซ่บๆเดี๋ยววันนี้นะ มาสัก 2-3 โมงเช้าได้ยายศรีมาไลฟ์สดดีกว่า ลูกเณรไลฟ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องสลับสับเปลี่ยนเนาะมันจะเปลี่ยนบรรยากาศ ลูกเณรก็ได้แต่อ่านนึบนึบนึบ แซ่บๆไอ้อ้วนเอ้ย อ้วน <laughs> มองหน้าอะไรอ๋อกำลังกินอยู่เนาะ ไม่กวนเวลากินไว้ มีการมองหน้าเราซะด้วย นะ อ้วนเอ้ยอ้วนกินแซ่บๆคุณโยม นะ เดี๋ยวก็กัดดังกรอบนะเลยนะเนี่ย เขาเอาอันนี้ออกก่อนด้านข้างๆออกเสร็จแล้วกัดก๊อบนี่ เนี่ยดังก๊อบเลยเนี่ย เจ็บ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  โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้ก็ถือไว้ อ้วนกูนี่ อ้ำ อ้วนเอ้ยอ้วน อร่อยไหมอ้วน ที แซ่บแซ่บแซ่บ นี่อันใสๆอันใสๆ นะอันใสๆ อันที่ใสๆนี่เขาบอกว่ามันโดนน้ำหรือเปล่ามันถึงใสนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ชอบนั่นละ บิละบิละยัดใส่ปากแบบ นี่ วางบนหัว ของลิงน้อย ค่อยๆกัดคนเดียวนะเขาใช้ฟันข้างหน้านะแทะนะแทะเปลือกมัน นะเปลือก ที่อยู่รอบๆมันอาจจะขมหรือเปล่าเราเลยแทะออกนะ ทุกอันเลยนะแทะออก แล้วจะกินเฉพาะเมล็ดที่อยู่ด้านในคนเดียวนะใช้ฟันว่าค่อยแทะพ่อแทะให้ไหม ฮะ นะ จนกว่าจะหมดคุณโยมเขาถึงจะกินนะเนี่ยเอาฟันหน้าแทะคุณโยมเนี่ย ฟันหน้าแทะ ฟันหน้าแทะ เห็นไหม เขาจะมีวิธีของเขานะคุณโยมจ๋อฉลาดนะโยมนะ นี่ อ้วนของเราเนี่ย เคี้ยวดังกบเลยนะโยมนะ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย ดังกวบกวบกวบเลย อร่อยไหมลูก อ้วน <laughs> อ้วนเรา แซ่บ กินนี่ปะ แซ่บป่ะ หยิบดีหยิบดีๆหยิบทีละลูกสิลูกเอ้ยเองนี่ก็ สวาปาม แซ่บคุณโยม ก็จะนั่งโดยประมาณนี้นะโยมนะ เอาเท้านี่ขึ้นข้างบนนะ คนนี้ <laughs> แซ่บๆจ้าเอ๋ <laughs> อ้วนเอ้ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆคุณโยมนกก็มาทำรังตรงนี้เยอะมากเลยนะ นกมาทำรัง เหมือนกับนกกระจอกนะแต่ว่า ไม่ใช่นกกระจอก มันจะออกสีส้มๆกว่านั้นตัวเล็กกว่านั้น มาทำรังที่ข้างบ้านเจาะเยอะเลย อ่ะหมดแล้วอันนั้นเอานี่ต่อ นะแซ่บบ่ลูก อร่อยไหมครับ เฮ้ยดังเลยดังด้วยเลยเว้ย นี่แซ่บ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  โอ้โห เต็มคาราเบล ลูกชายโยมนะ อ้วนเลยอ้วน นะนั่งกินแซ่บๆคนเดียวนะ ยกขาขึ้นดูดิ <laughs> เอาคางเกยอยู่ ก็ไม่วายคนเดียว เอาเมล็ดมากินต่อนะ อ้วนเอ้ย อ้วน อ้วนก็น่ารักนะโยมนะเอาละ อันไหนวะอันไหนวะนะอย่าจับแมลงจับแมลง อ้วนเรา